สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ถ้ารู้กูไม่ทำ อย่าเพิ่งมั่นใจว่าตัวเองอยู่ห่างไกลจากบาป ปราศจากความทุกข์ มีศีลบริสุทธิ์ และจะรอดพ้นจากนรก จนกว่าจะได้อ่านหนังสือเล่มนี้ ผู้เขียนหนังสือเบสเซลเลอร์ ถ้ารู้กูทำไปนานแล้ว ณัฐพบธรรม บทที่สาม บาปที่ทำให้ไม่มีเงิน เป็นหนี้ ทำอะไรก็เจ๊ง ถูกโกง ถูกปล้น ทรัพย์วิบัติ บาปถัดมาที่ผมจะกล่าวถึงก็คือ บาปจากการลักทรัพย์ ในพระไตรปิฎกได้อธิบายลักษณะการทำบาปด้วยการลักทรัพย์ไว้ว่า เป็นผู้ถือเอาทรัพย์ที่เขาไม่ได้ให้ คือลักทรัพย์เป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของบุคคลอื่นที่อยู่ในบ้าน หรือที่อยู่ในป่า ที่เจ้าของไม่ได้ให้ ซึ่งนับว่าเป็นขโมย รวมทั้งได้อธิบายเพิ่มเติมถึงขอบเขตของการทำบาปข้อนี้ไว้ว่า เราจะบาปจากการลักทรัพย์เมื่อการกระทำของเราครบองค์ประกอบทั้งห้าข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง สิ่งนั้นมีเจ้าของ หมายรวมถึงทั้งสิ่งที่จับต้องได้และไม่ได้ ทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต และเจ้าของหวงแหน สอง เรารู้ว่าเจ้าของหวงแหน สาม เรามีความตั้งใจคือเจตนาที่จะเอามาเป็นของตน สี่ มีการลงมือทำเพื่อให้สิ่งนั้นตกเป็นของตน ทั้งทำเองและสั่งให้ผู้อื่นทำ ห้า ได้สิ่งนั้นมาด้วยความพยายามนั้น เช่น หากเจ้าของบริษัทอนุญาตให้เราใช้เครื่องใช้สำนักงานในบริษัทและโทรศัพท์ในเรื่องงานเท่านั้น แต่เรากลับใช้ในเรื่องส่วนตัว รวมถึงเล่นอินเทอร์เน็ตในเวลางาน ก็ถือว่าเราทำบาปข้อลักทรัพย์ เพราะเจ้าของหวง แต่ถ้าเจ้าของบริษัทไม่หวง และอนุญาตให้เราใช้ในเรื่องส่วนตัวได้ เราก็จะใช้ได้โดยไม่บาป ข้อนี้หมายรวมถึงการโดดงานและการใช้เวลางานไปกับเรื่องส่วนตัวด้วย หากเราใช้เวลางานไปกับการทำเรื่องส่วนตัว หรือใช้ความเป็นหัวหน้าสั่งลูกน้องให้ไปทำธุระส่วนตัวให้ ก็ถือว่าเป็นการขโมยเวลาของบริษัทเช่นกัน ส่วนการหลบเลี่ยงภาษีด้วยการแจ้งข้อมูลเท็จก็บาปเช่นกัน เพราะถือว่าเป็นการขโมยเงินส่วนที่ควรจะเป็นของหลวง ส่วนการเปิดบริษัทเพื่อให้จ่ายภาษีน้อยลงนั้นไม่บาป เพราะเป็นช่องทางที่กฎหมายอนุญาต เช่นเดียวกับการซื้อประกัน ซื้อกองทุนต่างๆ เพื่อให้จ่ายภาษีน้อยลง หากเราหยิบของบางอย่างไปเพราะคิดว่าเป็นของเรา หรือเข้าใจผิดคิดว่าไม่มีเจ้าของ แบบนี้ไม่บาป เพราะเราไม่ได้มีเจตนาจะขโมย แต่ทันทีที่รู้ว่าไม่ใช่ของเราก็ต้องรีบนำไปคืน เพราะหากไม่คืนก็เท่ากับเรามีเจตนาจะขโมย ส่วนการหยิบของที่เจ้าของไม่หวง แม้ว่าจะหยิบตอนที่เจ้าของไม่รู้ เช่น หยิบขนมที่อยู่ในตู้เย็น ที่แม่ซื้อมาให้ทุกคนกิน แบบนี้ก็ไม่บาปเช่นกัน ขอบเขตกว้างกว่าคำว่าขโมย คนไทยมักมีความสามารถพิเศษในการพูดเล่นคำเพื่อเลี่ยงความจริง หรือเพื่อให้รู้สึกผิดน้อยลง เช่น เอาของคนอื่นมาโดยไม่ได้รับอนุญาต ก็บอกว่าไม่ได้ขโมย แค่หยิบมาโดยไม่ได้บอกเจ้าของเท่านั้น หรือบอกว่ายืมมาใช้ก่อน เสร็จแล้วค่อยเอาไปคืน แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ว่าจะพยายามใช้คำพูดแบบไหน หากเป็นการทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์ที่เขาหวง เราย่อมบาปอยู่ดี เพื่อให้เข้าใจเกี่ยวกับขอบเขตของบาปข้อนี้อย่างชัดเจนมากขึ้น ผมขออ้างอิงเนื้อหาในพระไตรปิฎกที่ได้ขยายความเกี่ยวกับบาปข้อนี้ให้ชัดเจน และครอบคลุมมากขึ้นว่า หมายถึงการลักด้วยการขโมย ลักด้วยการข่มขู่ ลักตามที่กำหนดไว้ ลักด้วยกิริยาปกปิด ลักด้วยการสับเปลี่ยนสลาก ซึ่งเมื่ออาศัยหลักการดังกล่าว เราก็สามารถอธิบายขอบเขตของบาปข้อลักทรัพย์ออกมาคร่าวๆได้ว่า คือการกระทำดังนี้ ลัก คือขโมยในเวลาที่เจ้าของไม่เห็น ฉก คือชิงทรัพย์จากเจ้าของแบบซึ่งหน้า กรรโชก คือใช้คำพูดหรืออาวุธข่มขู่เอาทรัพย์ ปล้น คือใช้กำลังหรืออาวุธแย่งทรัพย์ ตู่ คือโต้เถียงเพื่อเอาทรัพย์ ฉ้อ คือโกงเพื่อเอาทรัพย์ หลอก คือทำให้เขาหลงเชื่อเพื่อเอาทรัพย์ ลวง คือทำให้หลงผิดเพื่อหลอกเอาทรัพย์ ปลอม คือทำทรัพย์เลียนแบบ ตระบัด คือปฏิเสธการให้ทรัพย์แก่เจ้าของ เบียดบัง คือซุกซ่อนทรัพย์ของผู้อื่น สับเปลี่ยน คือเปลี่ยนแทนที่ของของคนอื่น ลักลอบ คือนำทรัพย์หนีมา ยักยอก คือเอาทรัพย์ที่อยู่ในการดูแลของคนอื่นมาเป็นของตน กล่าวคือการลักทรัพย์ก็คือการทำให้ผู้อื่นสูญเสียทรัพย์นั่นเอง ซึ่งหมายรวมถึงการกระทำที่ทำให้ผู้อื่นสูญเสียทรัพย์ทั้งที่มีอยู่แล้ว ที่ควรมี หรือที่กำลังจะมี โดยเหตุนี้การทำให้ทรัพย์ของผู้อื่นเสียหาย ไม่ว่าจะในทางใด ด้วยวิธีใดก็ตามย่อมเป็นบาปทั้งสิ้น กล่าวโดยสรุปก็คือการกระทำใดๆก็ตามที่ทำให้ของที่เป็นของคนหนึ่ง กลายเป็นของอีกคนหนึ่ง โดยที่เจ้าของไม่ยินยอมไม่เต็มใจ รวมถึงการกระทำใดๆก็ตามที่ทำให้ผู้อื่นสูญเสียสิ่งที่เขาเป็นเจ้าของ หรือสูญเสียของที่เขาควรจะได้ ก็ถือว่าเราได้ทำบาปข้อลักทรัพย์ ไม่ว่าเจ้าของจะรู้หรือไม่ก็ตาม บาปข้อนี้หมายรวมถึงการซื้อสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ทุกประเภท การถ่ายเอกสารหนังสือเรียน การขายสินค้าตัดราคา การติดสินบน การฮั้ว การยัดเงินใต้โต๊ะ การจ่ายแป๊ะเจี๊ยะ การยักยอก การเบี้ยวหนี้ เบี้ยวค่าแรง การยืมเงินหรือยืมของแล้วไม่คืน การรีดไถ การซื้อของกดราคา การเอาเปรียบลูกค้า การเปิดห้องในโรงแรมแล้วพักเกินจำนวนคนที่กำหนด การทำธุรกิจด้วยการคดโกง หลอกลวง ไม่ตรงไปตรงมา การแย่งลูกค้าของผู้อื่น การบุกรุกป่า การขายของในที่ห้ามขาย การทำลายของสาธารณะ การทำให้ทรัพย์ของผู้อื่นเสียหาย การจ่ายเงินให้ตำรวจจราจรเวลาถูกจับ ซึ่งถือว่าเป็นการติดสินบนเจ้าพนักงาน จึงผิดกฎหมายและบาปทั้งคู่ การใช้อำนาจหน้าที่เพื่อผลประโยชน์ของตนเองหรือคนรู้จัก การขโมยข้อมูลของผู้อื่นหรือแฮกเกอร์ การฟ้องร้องเพื่อทรัพย์ที่ตนไม่ควรได้ ส่วนการปล่อยเงินกู้หากคิดอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสมถือว่าไม่บาป เพราะเป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ผู้กู้ก็นำเงินไปใช้ได้ตามที่ตนต้องการเพื่อบรรเทาทุกข์แก่ตัวเอง ฝ่ายผู้ปล่อยกู้ก็ได้ดอกเบี้ยเป็นสิ่งตอบแทน ไม่ต่างจากการฝากเงินกับธนาคาร แต่ถ้าผู้กู้ใช้จ่ายโดยไม่รู้จักประมาณจนหนี้สินทบต้นจ่ายไม่ไหว ก็ถือเป็นความผิดของผู้กู้ ผู้ให้กู้ไม่บาป หากไม่ได้คิดดอกเบี้ยสูงเกินหรือมีเจตนาจะเบียดเบียนผู้กู้ การลงทุนในหุ้นก็ไม่บาปเช่นกัน เพราะเป็นการซื้อขายที่ทั้งสองฝั่งเต็มใจ แต่ควรจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือไม่ก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาเอาเองให้ถี่ถ้วน ส่วนผู้ที่ให้ข่าวสารเกี่ยวกับหุ้นเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน และทำให้ผู้อื่นเสียเงิน หรือมีเจตนาจะล่อลวงให้ผู้อื่นขาดทุน แบบนี้บาป การสนับสนุน สอน แนะนำ ส่งเสริม ยินดีและชื่นชมที่ผู้อื่นทำบาปข้อลักทรัพย์ หรือยินดีที่ผู้อื่นสูญเสียทรัพย์ก็บาปเช่นกัน เช่นสนับสนุนให้คนโกง เลือกนักการเมืองที่โกง ชื่นชมยินดีนักการเมืองที่โกง ขายเสียง เขียนหนังสือที่สอนเรื่องกลโกง ให้หนังสือที่สอนให้ผู้อื่นโกง สอนวิธีแฮ็กข้อมูล ยินดีที่ผู้อื่นเจ๊ง ดีใจที่ผู้อื่นถูกยึดทรัพย์ ดีใจที่บ้านผู้อื่นไฟไหม้ ทนายที่ช่วยว่าความให้คนคดโกงหรือใช้ช่องโหว่ของกฎหมายละเมิดทรัพย์สินของผู้อื่น การมีส่วนร่วมผลิตสื่อที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าการลักทรัพย์ การคดโกง และการละเมิดทรัพย์ของผู้อื่น เป็นสิ่งที่ควรทำ การสนับสนุนหรือมีส่วนร่วมในธุรกิจที่คดโกง เหล่านี้ล้วนเป็นบาปทั้งสิ้น คนส่วนหนึ่งอาจจะเคยมองนักการเมืองที่โกงบ้านโกงเมืองว่าเป็นคนเลว แต่ความจริงนอกจากนักการเมืองที่ยักยอกของหลวงมาเป็นของตนแล้ว ข้าราชการที่เบียดเบียนทรัพย์สินของหลวง หรือร่วมมือกับนักการเมืองทุจริต พนักงานที่ทำความเสียหายให้บริษัท เจ้าของธุรกิจที่ทำสินค้าหลอกลวงประชาชน หรือแม้แต่ประชาชนที่เบียดเบียนของหลวงหรือของประชาชนกันเอง ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ทำบาปข้อลักทรัพย์ทั้งสิ้น หากเราสังเกตอย่างถี่ถ้วนก็จะพบว่า ผู้คนแทบทุกระดับชั้นทุกสังคมในประเทศของเรา ก็ล้วนแล้วแต่ทำบาปข้อลักทรัพย์กันทั้งสิ้น นอกจากนี้ในสังคมไทยยังมีระบบหนึ่งที่ฝังรากลึกจนกลายเป็นวัฒนธรรมไปแล้ว ซึ่งเอื้อให้เกิดการทำบาปข้อลักทรัพย์กันอย่างแพร่หลาย นั่นก็คือระบบอุปถัมภ์ที่จะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลดีเป็นพิเศษแก่ญาติพี่น้อง คนรู้จัก คนจากสถาบันเดียวกัน คนที่มีบุญคุณ คนที่มีเงินมาก หรืออื่นๆ ทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมแก่ผู้อื่น ทำให้ผู้ที่ควรได้เลื่อนตำแหน่งไม่ได้รับพิจารณา ทำให้ผู้ที่ควรประมูลงานได้พลาดโอกาส ทำให้เด็กที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์ สอบคัดเลือกไม่ผ่านเป็นต้น ซึ่งระบบนี้นอกจากจะเป็นการตัดโอกาสในการพัฒนาสังคม เพราะทำให้บริษัท หน่วยงานราชการและประเทศชาติไม่ได้ผู้เหมาะสมที่สุดมาเป็นผู้ขับเคลื่อน แต่กลับต้องฝากอนาคตไว้กับผู้ที่มีอิทธิพลแต่ขาดความเหมาะสม การกระทำแบบนี้ยังเป็นบาปอีกด้วย หากมองลึกลงไปอีกเราก็จะพบว่า นักเรียนบางคนมีนิสัยลอกการบ้าน ลอกข้อสอบ จดโพย จดสูตรเข้าห้องสอบกันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งนับว่าเป็นการปลูกฝังนิสัยคดโกงเพื่อให้ได้สิ่งที่ปรารถนาตั้งแต่เด็ก ฉะนั้นหากต้องการเปลี่ยนสังคมให้ไม่มีคนคดโกง ก็ควรจะเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องเล็กๆแบบนี้ ด้วยการปลูกฝังให้คนที่ทำผิดรู้สึกละอายใจและเกรงกลัวต่อบาป ไม่ใช่ภูมิใจที่ทำผิดโดยไม่ถูกจับได้ หรือรอดพ้นจากการถูกลงโทษ สิ่งที่มักจะเป็นข้อถกเถียงกันในสังคมว่าเป็นบาปหรือไม่ก็คือการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ การดูภาพยนตร์ การเล่นเกม การฟังเพลง และการใช้สินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์ หากพิจารณาตามหลักการที่กล่าวไปแล้วก็จะพบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เจ้าของหวงแหน และเราก็รู้ว่าเจ้าของหวงแหน แต่เราก็ยังพยายามจะครอบครองสิ่งเหล่านี้ด้วยวิธีที่เจ้าของไม่ยินยอม ฉะนั้นการใช้ของละเมิดลิขสิทธิ์จึงบาป ส่วนการซื้อของละเมิดลิขสิทธิ์โดยที่เข้าใจว่าเป็นของจริงนั้นไม่บาป เพราะไม่ได้มีเจตนาที่จะละเมิดลิขสิทธิ์ บางคนอาจจะมีข้อโต้เถียงว่า หากการกินเนื้อสัตว์ที่ตายแล้วไม่บาป การใช้ของที่ละเมิดลิขสิทธิ์นั้นก็ไม่น่าจะบาป ในเมื่อคนขายเป็นผู้ละเมิดลิขสิทธิ์ไปก่อนแล้ว การซื้อของที่ละเมิดลิขสิทธิ์ไปแล้วจึงไม่น่าจะบาป แต่ความจริงแล้วขอบเขตของบาปสองข้อนี้มีความแตกต่างกัน เพราะสิ่งมีชีวิตเมื่อตายแล้วชีวิตนั้นย่อมจบลง ไม่อาจถูกฆ่าซ้ำได้ ดังนั้นการกินซากศพที่ไม่มีชีวิต เป็นเพียงส่วนหนึ่งของธรรมชาติจึงไม่บาป ต่างจากการละเมิดสิ่งที่มีลิขสิทธิ์ มีเจ้าของ ซึ่งไม่ว่าจะละเมิดกี่ครั้ง ทำซ้ำกี่หน ความเป็นเจ้าของในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ภาพยนตร์ เกม เพลง และสินค้าดังกล่าวก็ไม่ได้หมดไป อีกทั้งเจ้าของก็ยังคงเป็นคนเดิม ของนั้นไม่ได้ตกเป็นของผู้ละเมิดลิขสิทธิ์ ผู้ขายหรือผู้ที่นำมาแบ่งปันให้เราแต่อย่างใด การซื้อของละเมิดลิขสิทธิ์จึงไม่ต่างจากการซื้อของโจร ส่วนการโหลดภาพยนตร์หรือโหลดเพลงจากผู้ที่ไม่ได้เป็นเจ้าของ ไม่มีสิทธิ์แจกจ่าย ก็ถือว่าเป็นการลักขโมย ซึ่งบาปทั้งสองฝ่าย การใช้สินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์ส่งผลให้เจ้าของลิขสิทธิ์ได้เงินน้อยกว่าที่ควรจะได้ เพราะเงินที่เราจ่ายไม่ได้เข้ากระเป๋าของเจ้าของลิขสิทธิ์ ฉะนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดลิขสิทธิ์ ทั้งผู้ขาย ผู้ซื้อ ผู้แบ่งปัน ผู้ใช้จึงบาปทุกคน ในเมื่อเจ้าของไม่ได้เงินจากการใช้ของเรา แล้วจะไม่เรียกว่าขโมยได้อย่างไร ใครที่คิดว่าการกระทำแบบนี้ไม่เป็นบาปก็ลองถามคนในวงการเพลงและภาพยนตร์ดูว่าการละเมิดลิขสิทธิ์ส่งผลกระทบกับเขาหรือไม่ แล้วเราก็จะได้คำตอบเอง นอกจากนี้บาปในการละเมิดลิขสิทธิ์ยังครอบคลุมถึงการขายสินค้าของแท้ที่มีตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้วในประเทศนั้นๆ โดยที่ไม่ได้รับการยินยอมจากเจ้าของลิขสิทธิ์ เช่นการขายสินค้าแบรนด์เนมจากต่างประเทศที่นำเข้ามาขายเอง โดยไม่ได้ขออนุญาตเป็นตัวแทนจำหน่าย ส่วนการซื้อมาใช้เอง หรือมีคนฝากซื้อเล็กๆน้อยๆเพื่อใช้เองนั้นไม่บาป หากใครคิดว่าการทำแบบนี้ไม่บาปก็ลองคิดกลับกันดูสิครับว่า ถ้าเราเป็นผู้ที่ซื้อลิขสิทธิ์จัดจำหน่ายมาด้วยเงิน สิบ ล้านบาท แล้วมีคนลักลอบขายสินค้าแบบเดียวกันกับเรา โดยไม่จ่ายค่าลิขสิทธิ์ เราจะได้รับผลกระทบหรือไม่ บาปมากหรือน้อย สิ่งแรกที่ต้องทำความเข้าใจก็คือแม้จะเป็นการลักทรัพย์ของคนเลว การทำให้คนเลวเสียทรัพย์ รวมไปถึงยินดีในความสูญเสียของคนเลวก็ถือว่าบาปเช่นกัน เพราะจิตใจของเราในขณะนั้นเป็นอกุศล เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นใคร เราก็ไม่ควรล่วงเกินในทรัพย์สินของเขา และอย่าไปยินดีในความฉิบหายของผู้อื่น ส่วนหลักการคิดว่าเราจะบาปมากหรือน้อยจากการลักทรัพย์นั้น ก็สามารถใช้หลักการที่ว่าการลักทรัพย์ของผู้ที่มีศีลมากกว่าจะบาปมากกว่า ตามที่อธิบายไว้ในบทที่หนึ่งมาใช้ได้ นอกจากนั้นการขโมยของที่มีมูลค่ามากย่อมบาปมาก และการลักทรัพย์ของสาธารณะที่มีผลกระทบต่อคนหมู่มาก ย่อมบาปมากกว่าการลักทรัพย์ของคนคนเดียว เช่น การขโมยน็อตที่เสาไฟฟ้า ย่อมบาปกว่าขโมยน็อตจากร้านค้า ส่วนการลักทรัพย์ของวัดของสงฆ์หรือของพระพุทธศาสนานั้นถือว่าบาปมากที่สุด ผลของการทำบาปข้อลักทรัพย์ เนื่องจากการทำบาปข้อนี้เป็นการทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์ หรือไม่ได้ทรัพย์ที่ควรได้ นอกจากจะทำให้คนทำตกนรก เป็นเปรต เป็นสัตว์เดรัจฉานแล้ว หากมาเกิดเป็นมนุษย์ บาปก็จะดึงดูดให้มาเกิดในครอบครัวที่ยากจนข้นแค้น หรือแสดงผลให้ต้องสูญเสียทรัพย์ที่มีหรือที่ควรได้ หรือทำให้ทรัพย์สินที่หามาได้ต้องพบกับความวิบัติในรูปแบบต่างๆ และเมื่ออ้างอิงจากหลักการที่กล่าวไว้ในบทที่หนึ่งแล้ว เวลาที่บาปแสดงผล ย่อมทำให้เสียทรัพย์มูลค่ามากกว่าที่ลักมานับพันนับหมื่นเท่า เมื่อถึงเวลาบาปจะแสดงผลในรูปแบบที่ใกล้เคียงกับบาปที่เคยทำ เช่น หากโกงก็จะถูกโกงกลับ หากหลอกให้ผู้อื่นเสียเงินก็จะโดนแบบนั้นกลับ หากเผาทรัพย์สินคนอื่น ทรัพย์สินของเราก็จะถูกเผา หากละเมิดลิขสิทธิ์ทำให้ผู้อื่นได้เงินน้อยกว่าที่ควรจะได้ ก็จะได้เงินน้อยกว่าที่ควรได้ หรืออาจเสียโอกาสทางการค้า หากหลอกให้คนอื่นซื้อของแพง หรือซื้อสินค้าที่ไม่ดี ก็จะโดนแบบนั้นกลับเช่นกัน เป็นต้น ส่วนผู้ที่ไม่ได้ลงมือทำบาปข้อลักทรัพย์ด้วยตัวเอง แต่ทำบาปด้วยการยินดีที่คนอื่นถูกยึดทรัพย์ หรือชื่นชมคนที่คดโกง หากทำด้วยเจตนาที่ไม่รุนแรง บาปนั้นก็จะแสดงผลแบบไม่รุนแรงมากนัก เช่นจะดึงดูดให้ไปเกิดในครอบครัวที่มีคนถูกยึดทรัพย์ ถูกโกง เป็นหนี้ ติดพนัน แต่ถ้าทำไปด้วยความรู้สึกสมน้ำหน้า ด้วยเจตนาที่รุนแรง ด้วยความสะใจแบบสุดๆ บาปนั้นก็อาจมากพอที่จะแสดงผลให้เป็นผู้ถูกลักทรัพย์ หรือถูกยึดทรัพย์เสียเอง ถ้าเราเป็นผู้ลงมือทำบาปด้วยตนเอง แต่ทำไม่มากนัก กรรมก็อาจจะแสดงผลต่อความรู้สึกด้วยการดลใจให้เราอยากมี อยากซื้อ เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋านาฬิกา โทรศัพท์มือถือ รถยนต์ และอื่นๆ ทำให้เราใช้จ่ายเกินตัวจนมีเงินเก็บน้อยกว่าที่ควร หรือทำให้ไม่มีเงินเก็บ หรืออาจต้องยอมเป็นหนี้เพื่อให้ได้ซื้อของตามที่ต้องการ ซึ่งบางคนบาปก็อาจจะบีบคั้นให้มีความอยากมากมาย จนไม่ว่าใครจะห้ามจะเตือนอย่างไรก็ไม่ฟัง ยังคงดันทุรังที่จะใช้จ่ายเพื่อสนองตัณหาของตนเรื่อยไป จนเดือดร้อนเองในที่สุด ไม่อย่างนั้นบาปก็อาจจะดลใจให้มีโจรใจบาปมาจี้มาปล้นมายกเค้ามาทำลายทรัพย์สิน หรือหากเคยยืมเงินคนอื่นแล้วไม่คืน บาปก็จะแสดงผลดลใจให้มีคนมายืมเงินเรา และบีบคั้นให้เรายอมให้ยืม สุดท้ายเราก็ถูกเบี้ยวหนี้แบบที่เคยทำ หรือหากทำธุรกิจคดโกง บาปก็จะดึงดูดให้เจอคู่ค้าที่โกง หรือมีลูกน้องที่ขี้โกง หากชอบกดค่าแรงหรือซื้อของกดราคา บาปก็จะแสดงผลให้ทำมาหากินลำบากเป็นต้น หากเราพิจารณาถึงข่าวมีแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ โทรศัพท์มาหลอกให้คนโอนเงินไปให้ เราก็จะพบว่าสิ่งนี้มีโอกาสเกิดขึ้น เพราะบาปจากการลักทรัพย์ที่เคยทำไว้ ซึ่งแสดงผลดลใจให้มีคนใจบาปโทรมา แล้วบาปนั้นก็บีบคั้นให้ผู้รับสายขาดสติยั้งคิดและโอนเงินไปให้ ทั้งๆที่บางคนที่ถูกหลอกก็เป็นผู้ที่มีการศึกษาสูง มีประสบการณ์มาก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมื่อถึงเวลาบาปแสดงผล ไม่ว่าจะฉลาดแค่ไหน มีประสบการณ์มากเท่าไหร่ ก็สามารถตัดสินใจผิดพลาด ทำให้สูญเสียเงินที่หามาทั้งชีวิตได้ บางคนทำงานเก็บออมมาตลอดชีวิต เพื่อหวังใช้เงินก้อนนี้ในตอนเกษียณ สุดท้ายกลับถูกโกงจนหมดตัวตอนแก่ ทำให้ไม่เหลืออะไรเลย เมื่อพิจารณาว่าประเทศที่มีปัญหาเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์มากที่สุดก็คือประเทศไทยและจีน ซึ่งเป็นประเทศที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์สูงมาก โดยส่วนตัวผมไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่าเรื่องดังกล่าวเป็นการให้ผลของกรรมแบบติดจรวดหรือไม่ คนส่วนใหญ่อาจจะไม่เคยตระหนักว่าการละเมิดลิขสิทธิ์บาปมากแค่ไหน เท่าที่ผมทราบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ของแท้มีราคาเฉลี่ยนับหมื่นบาทต่อโปรแกรม ลองคิดดูสิครับว่าในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรามีกี่โปรแกรม ปีหนึ่งเราลงโปรแกรมใหม่กี่ครั้ง คำนวณดูแล้วมีมูลค่าเท่าไหร่ เมื่อรวมกับภาพยนตร์และเพลงที่ละเมิดลิขสิทธิ์แล้วมีมูลค่าแค่ไหน แล้วเราจะตกใจว่าบางคนรวมแล้วอาจจะเข้าข่ายลักทรัพย์ถึงปีละนับล้านบาทเลยทีเดียว ด้วยมูลค่าที่สูงขนาดนี้ ลองคิดดูสิครับว่าในวันที่บาปนี้แสดงผลเราจะต้องพบเจอกับอะไร จะตกนรกนานแค่ไหน จะต้องชดใช้กรรมนี้อีกนานเท่าไหร่ถึงจะหมด และจะต้องทรัพย์วิบัติอีกกี่หมื่นล้าน จะต้องอดอยากไม่มีกินไปอีกกี่ชาติ นี่คือเหตุผลที่ทำให้ผมเลิกใช้ของละเมิดลิขสิทธิ์อย่างเด็ดขาด เพราะผมคิดว่ายอมซื้อของแพงดีกว่าต้องตกนรก หรือทรัพย์วิบัติ และหากไม่มีปัญญาซื้อของแท้มาใช้ ก็ยอมไม่ใช้ดีกว่าจะต้องทำบาปเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ ยิ่งไปกว่านั้นหากในประเทศไทยมีคนที่ละเมิดลิขสิทธิ์จำนวนมาก บาปนั้นก็จะทำให้คนส่วนใหญ่ในประเทศไม่มีความมั่นคงทางการงานและการเงิน ส่งผลให้เศรษฐกิจโดยรวมของเราไม่สามารถสู้ประเทศอื่นได้ แม้ว่าทรัพยากรโดยรวมจะดีกว่าก็ตาม ประเทศไทยจึงมีแนวโน้มจะล้าหลังกว่าประเทศอื่นลงเรื่อยๆ ตัวอย่างที่ผ่านมาเป็นเพียงการแสดงผลกรรมแบบไม่หนักมากในลักษณะของเศษกรรมเท่านั้น แต่ถ้าเป็นการแสดงผลของกรรมในกรณีที่ทำบาปลักทรัพย์มามาก ก็มักจะมีความรุนแรงมากกว่านี้ เช่น ในพระไตรปิฎกเล่าว่ามีพระรูปหนึ่งนำอาหารที่ฆราวาสถวายให้พระอีกรูปหนึ่งไปทิ้ง ซึ่งเป็นการทำบาปขวางทางบุญ และทำให้พระอีกรูปไม่ได้ฉันอาหาร เป็นการเบียดเบียนทรัพย์ที่ผู้อื่นควรได้ โดยผลของบาปนั้นนอกจากจะทำให้ตกนรกแล้ว ในชาติสุดท้าย บาปที่ทำก็ยังดึงดูดให้ท่านเกิดมาในครอบครัวชาวประมง และด้วยผลของบาปที่ท่านเคยทำก็ส่งผลให้คนทั้งหมู่บ้านหากินฝืดเคืองมากขึ้น และเกิดไฟไหม้หมู่บ้านถึงเจ็ดครั้ง แม้แต่ในชาติสุดท้ายที่ท่านบวชแล้วบรรลุอรหันต์ บาปก็ยังบีบคั้นให้ผู้คนไม่เห็นไม่สนใจท่าน ไม่ถวายอาหารให้ท่านเวลาบิณฑบาต อีกทั้งเวลามีใครฝากอาหารไปให้ท่าน คนรับฝากก็จะถูกบาปดลใจให้ลืม ทำให้ท่านไม่เคยได้ฉันจนอิ่มเลยตลอดชีวิต ยกเว้นมื้อสุดท้ายของชีวิตเท่านั้น และเป็นแบบนี้มาหลายชาติแล้ว จะเห็นว่ากรณีนี้บาปจากการลักทรัพย์และทำลายทรัพย์ได้แสดงผลต่อความรู้สึกของผู้อื่น ไม่ให้มีความเมตตาหรืออยากให้สิ่งใดๆแก่ผู้นั้น ฉะนั้นหากใครเคยทำบาปลักทรัพย์มาก็มีโอกาสพบเจอลักษณะการแสดงผลของกรรมแบบเดียวกันนี้ ส่งผลให้ชีวิตพบเจอความสำเร็จได้ยาก เพราะไม่มีใครเมตตา ไม่มีใครส่งเสริมให้ได้ดี ส่วนคนที่ทำบาปหนักขึ้นมาอีกหน่อย บาปก็อาจจะแสดงผลต่อความรู้สึกของผู้อื่น ดลใจให้มีใครมาชักชวนให้ไปลงทุน ไปทำธุรกิจที่ทำแล้วเจ๊ง หรือดลใจให้คนใจบาปมาชักชวนให้เราไปลงทุนกับธุรกิจหลอกลวง หรือดลใจให้คนมาหลอกลวง หรือดลใจให้เราไปในที่ที่จะพบเจอคนหลอกลวง แล้วกรรมเก่าก็จะแสดงผลบีบคั้นให้เราหน้ามืดตามัว เชื่อโดยไม่ลืมหูลืมตา เชื่อโดยไม่มีเหตุผล ส่งผลให้เสียทรัพย์จนหมดตัว หรือเป็นหนี้สินล้นพ้นตัว ไม่อย่างนั้นบาปก็อาจจะดลใจให้มีคนใจบาปมาโกง มาขโมยของ หรือมาทำลายทรัพย์สินของเรา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะที่คนรอบตัวเราไม่มีใครโดนมากขนาดนี้ หรือดึงดูดให้เรามีแต่ญาติคู่ค้าหรือเพื่อนที่ขี้โกง หรือดลใจให้เรายอมค้ำประกันเงินกู้ให้ผู้อื่น แล้วต้องชดใช้แทน หรือดลใจให้ไปเล่นแชร์แล้วถูกโกง เป็นต้น นอกจากนี้บาปยังสามารถแสดงผลทำให้ทรัพย์สินของเราวิบัติไปในระยะเวลาอันสั้น ทำให้เราหมดตัวหรือมีหนี้สินล้นพ้นตัว เช่นบีบคั้นให้ติดการพนันจนหมดตัว ให้เราประมาทและทำไฟไหม้บ้านจนหมดตัว หรือดลใจให้เราไปทำธุรกิจ หรือไปอยู่ในบริเวณที่จะมีภัยธรรมชาติร้ายแรง เช่น ทำสวนหรือสร้างบ้านในบริเวณที่จะถูกน้ำท่วม ทำไร่ในบริเวณที่จะมีแมลงมากัดกินพืชผลจนหมด สร้างบ้านในบริเวณที่จะถูกไฟไหม้ เลือกตึกสำนักงานที่จะถล่ม หรือกรรมอาจทำให้ไฟไหม้ทรัพย์สินของเราโดยหาสาเหตุไม่ได้ หรือไปดึงดูดให้คนใจบาปมาเผาบ้านและทำลายทรัพย์สินของเรา ทำให้ทุกอย่างที่เรามีสลายไปในพริบตา กล่าวโดยสรุปได้ว่าหากเราทำบาปข้อลักทรัพย์ ทรัพย์ของเราก็จะวิบัติจากการถูกคนมาหลอกลวง มาขโมย มาทำลาย จากการทำธุรกิจเจ๊ง จากการถูกน้ำถูกไฟทำลาย หรือถูกยึดทรัพย์ รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง หรือหลายรูปแบบรวมกัน อานิสงส์ของการงดเว้นจากการลักทรัพย์ ในพระไตรปิฎกกล่าวว่าผู้ที่ไม่ทำบาปลักทรัพย์จะเป็นผู้ที่มีทรัพย์สมบัติมากมาย ทรัพย์ที่มีจะไม่วิบัติไปด้วยการถูกยึด ถูกเผา ถูกน้ำพัดพา ถูกปล้น และไม่มีใครอยากขโมยหรือโกง หรือทำลายทรัพย์สินของเรา อีกทั้งเราจะเป็นผู้ที่ควบคุมการใช้จ่ายได้ดี ไม่เป็นหนี้ เวลามีคนมาหลอกก็จะมีสติมากพอที่จะไม่หลงกล ไม่ติดการพนัน ทำมาหากินก็ไม่ติดขัด ทำธุรกิจไม่เจ๊ง และจะมีความเป็นอยู่ที่สบาย ส่วนผู้ที่เคยทำบาปข้อนี้มาแล้วต้องการจะหลุดพ้นจากความทุกข์ที่กำลังได้รับ หรือที่จะได้รับในอนาคต ก็ต้องเริ่มด้วยการหยุดทำบาป โดยการไม่เอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ยินยอมให้มาเป็นของตน นอกจากนี้เรายังสามารถลดทอนโอกาสที่บาปกรรมเก่าจะแสดงผลได้ ด้วยการทำทาน เช่นบริจาคทรัพย์แก่ผู้ที่ด้อยกว่า ทำสังฆทาน ทำบุญกฐิน สร้างวัด เป็นต้น การลักทรัพย์นั้นมีต้นเหตุมาจากความอยากที่มากเกินไป จนไม่สนใจว่าจะหาสิ่งที่ต้องการมาได้ด้วยวิธีใด และจะมีใครได้รับความเดือดร้อนหรือไม่ ทรัพย์สินเงินทองที่ได้มาจากการลักทรัพย์จึงเป็นของร้อน ทำให้เรามักจะไม่สามารถรักษาทรัพย์สินส่วนนี้ไว้ได้นาน วันหนึ่ง เมื่อบาปแสดงผลก็มักจะมีเหตุทำให้เราต้องสูญเสียทรัพย์สินก้อนนี้ และเสียทรัพย์สินอื่นตามไปด้วย และบาปนั้นยังตามแสดงผลทำให้ทรัพย์สินของเราวิบัติไปอีกหลายชาติ นอกจากนี้ บาปยังสามารถแสดงผลให้เราทำมาหากินด้วยความยากลำบาก พูดได้ว่าวันใดก็ตามที่บาปจากการลักทรัพย์แสดงผล ไม่ว่าเราจะทำมาหากินอะไรก็ตาม เราจะไม่สามารถเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงานและการเงินได้เลย ด้วยลักษณะการแสดงผลของกรรมดังกล่าว คงทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสไว้ว่า ขึ้นชื่อว่าทุจริตแม้เพียงเล็กน้อยบุคคลไม่ควรทำ ด้วยความสำคัญว่าชนพวกอื่นย่อมไม่รู้กรรมนี้ของเรา ส่วนสุจริตนั่นแหละ เมื่อคนอื่นแม้ไม่รู้ก็ควรทำ เพราะขึ้นชื่อว่าทุจริตแม้บุคคลปกปิดทำ ย่อมทำการเผาผลาญในภายหลัง ส่วนสุจริตย่อมยังความปราโมทย์อย่างเดียวให้เกิดขึ้น สรุปว่าหากไม่อยากให้ทรัพย์วิบัติก็อย่าทำบาปด้วยการลักทรัพย์ และทุกครั้งที่กำลังจะได้ครอบครองทรัพย์สินเงินทองใดๆก็ตาม อย่าลืมถามตัวเองว่าเราได้รับสิ่งนั้นมาโดยชอบธรรมหรือเปล่า กลับมาติดตามรับฟัง ถ้ารู้กูไม่ทำ ของคุณณัฐพบธรรม จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า หากท่านสนใจสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่ชีวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะคะ แต่จะเป็นหนังสือมือสองนะคะ เพราะว่ามือหนึ่งนั้นยังไม่เห็นพิมพ์ใหม่เลยนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือสนับสนุนรายได้ให้ช่องด้วยการกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks ดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ